ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อธรรมในวันนี้เราจะมาพูดถึงรัศมีแห่งบุญ เมื่อเรามีสิ่งของที่พอจะแบ่งปันให้ผู้อื่นได้ เราก็อยากที่จะแบ่งปันให้แก่ญาติพี่น้อง หรือบุคคลที่เรารู้จักบ้าง การที่เราจะส่งสิ่งของหรือฝากของให้กับใครสักคน ยิ่งการฝากสิ่งของที่มองไม่เห็น ให้กับบุคคลที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาแล้ว เรายิ่งอยากทราบว่าของที่เราฝากส่งไปให้นั้นถึงผู้รับหรือไม่ ของฝากที่ว่านี้คือบุญ ส่วนผู้รับคือบุคคลที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะไม่ใช่มนุษย์ เมื่อข้าพเจ้าทำบุญ นอกจากผลบุญย่อมเกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าก็จะอุทิศบุญให้กับญาติพี่น้อง พ่อแม่ของข้าพเจ้าที่เสียชีวิตไปด้วย แต่บางรายภพภูมิที่ท่านเหล่านั้นไปเกิด ค่อนข้างลำบาก เนื่องจากเคยก่อกรรมทำบาปอกุศลหลายอย่าง เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เช่น การประพฤติผิดศีล ไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ มีความตระหนี่ในการที่จะทำบุญหรือบริจาคทาน ไม่สนใจหรือเห็นคุณค่าของการรักษาศีล ยิ่งการภาวนาอบรมจิตใจแล้ว แทบไม่รู้จักไม่สนใจเลย ทำให้มีสภาพความเป็นอยู่ในภพภูมิที่ลำบาก ร่างกายโทรมหมองคล้ำ อดอยาก แม้แต่เสื้อผ้าอาภรณ์ก็แทบจะไม่มี ข้าพเจ้าจะทำบุญแล้วก็ตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาเหล่านั้น ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด บอกเขาเหล่านั้นให้มารับบุญ เมื่อเขาโมทนาบุญที่เราอุทิศให้แล้ว ได้เห็นสภาพความลำบากที่ร่างกายหิวโหย ทรุดโทรม ในภพภูมิเดิมหายไป ร่างกายกลับเปลี่ยนไปตามภพใหม่ เป็นสุคติ เป็นกายทิพย์มีรัศมีกายในกายสว่างขึ้น แต่งกายสวยงาม พ้นจากความทุกข์ทรมานอย่างเห็นได้ชัด สิ่งนี้ทำให้ข้าพเจ้าดีใจ ที่การส่งของฝากคือบุญ ให้สามารถส่งไปถึงมือผู้รับที่ไม่ใช่มนุษย์ได้ ซึ่งเป็นผลพลอยได้เพียงเล็กน้อย ของการปฏิบัติธรรม ที่สามารถพิสูจน์ได้จริง นอกจากอุทิศส่วนบุญให้กับญาติพี่น้องแล้วผู้ที่มาอนุโมทนาบุญกับเรานั้น ยังมีอีกมากมายนับไม่ถ้วน ข้าพเจ้าจะขอเล่าประสบการณ์บางส่วนที่ได้พบเห็นทุกครั้งที่มีการทำบุญ สิ่งที่ข้าพเจ้าได้พบเห็นคือ อานุภาพของพระประธานที่ศาลาอเนกประสงค์ จะเห็นแสงสว่างพุ่งออกมาจากพระเศียร พระพุทธรูปประธาน สว่างไสวครอบคลุมพื้นที่บริเวณสถาบันเต็มไปหมด ซึ่งต่อมาภายหลังได้ทราบว่าที่พระเศียรของพระพุทธรูปประธานได้มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ นอกจากนี้ในองค์พระและฐานพระยังได้บรรจุพระผงสมเด็จธรรมกาย พระหยกและวัตถุมงคลต่างๆไว้ด้วย ในระหว่างงานบุญกุศลทุกครั้งได้มองเห็นเหล่าเทวดานางฟ้า พรหมเต็มทั่วท้องฟ้า สว่างไสวระยิบระยับ เต็มทั่วไปหมด มากมายเหลือขนานับได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา แม้แต่พวกเปรตอสุรกายที่มีอุปนิสัยในกิจการบุญกุศลก็พลอยมาอนุโมทนาบุญด้วย บุญที่หมู่เทวดานางฟ้าและพวกพรหมที่ได้มาอนุโมทนาปรากฏให้เห็นวรกายงดงาม มีรัศมีสว่างไสวระยิบระยับทั่วไปหมด กระทำทักษิณาวัตรประคองอัญชลีเวียนขวาด้วยการนอบน้อมในบุญกุศล เต็มสถาบัน เต็มท้องฟ้า เต็มจักรวาล หลังจากที่เขาเหล่านั้นได้อนุโมทนาบุญแล้ว ผลบุญก็ส่งให้เห็นเป็นปัจจุบันธรรม กล่าวคือ วรกายและอาภรณ์ที่สวยงามระยิบระยับนั้น ก็ยิ่งเปล่งรัศมีสว่างไสวระยิบระยับไปทั่วท้องฟ้ามากยิ่งขึ้น ส่วนพวกเปรตอสุรกายสัตว์นรกที่ตกระกำลำบากอยู่ในความมืดมน หิวโหย ทุรนทุราย หนาวเหน็บเจ็บปวด เมื่อเราแผ่เมตตาและผลบุญให้ พวกที่พอมีอุปนิสัยในบุญ เนื่องจากเคยได้กระทำมาบ้างแล้ว ก็พลอยเปลี่ยนภพภูมิดีขึ้น ผิวพรรณงามเปล่งปลั่งขึ้น มีอาภรณ์ห่อหุ้มร่างกายสวยงาม สว่างไสวขึ้น ความทุกข์ทรมานหิวโหย ก็พลันหายไป พวกที่มีบาปกรรมน้อยหน่อย ก็พลอยเปลี่ยนภพภูมิดีขึ้น เป็นเทวดาไปบ้างก็ดี เป็นมนุษย์ก็มี การทำบุญอุทิศส่วนบุญให้ผู้อื่นได้โมทนาบุญ หากยังไม่ได้สัมผัสด้วยตัวท่านเองแล้ว ก็ยากที่จะอธิบายได้ แต่ขอให้ทุกท่านเชื่อว่าบุญที่ได้กระทำไปแล้วนั้นส่งผล นอกจากส่งผลถึงตัวท่านเองแล้ว ถ้าท่านยังมีโอกาสในการอุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และอยู่ในภพภูมิอื่น ที่พอจะมีอุปนิสัยในบุญกุศล มาอนุโมทนาบุญกับเราบ้าง ถึงแม้จะไม่เห็นก็ตาม จงเชื่อเถอะว่า มีผู้ที่มาอนุโมทนาบุญกับเราอยู่ตลอดเวลาอยู่เสมอๆและบุญกุศลที่เราได้อุทิศส่วนบุญให้ไปแล้วและที่เขาได้โมทนาบุญไปแล้วนั้นย่อมจะส่งผลย้อนกลับมาสู่เราเป็นทัพทวีประดุจเรามีเทียนอันจุดสว่างไสวอยู่แล้วยังให้ผู้อื่นมาต่อเทียนกับเราอีกแสงเทียนที่มีผู้มาต่อจากเราเพิ่มขึ้นเพียงใดย่อมยังความสว่างคือเป็นบุญบารมีแก่เราเพิ่มมากขึ้นเป็นทัพทวีแก่เราเพียงนั้น เรามีโอกาสสั่งสมบุญเฉพาะตอนเป็นกายมนุษย์หยาบเท่านั้นซึ่งในยุคนี้ก็เป็นช่วงสั้นๆเราไม่ได้มาเกิดในยุคของมนุษย์ที่มีอายุยืนเป็นหมื่นปีหรือหลายหมื่นปีเพราะฉะนั้นช่วงสั้นๆนี้แหละเป็นช่วงสั่งสมบุญเป็นช่วงเสวยผลบุญนั้นยาวนานตามกำลังแห่งบุญแต่ถ้าเกิดในยุคที่มนุษย์มีอายุไขสั้นมันก็มีช่วงสั้นในการสั่งสมบุญการอยู่ในเทวโลกก็จะสั้นกว่าผู้ที่ได้สั่งสมบุญยาวนานในสมัยกับไข่ขึ้นที่มีอายุยืนนี่เป็นเรื่องที่เราโชคดีที่มาเกิดอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาได้ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้ที่ไม่มีในคำสอนของความเชื่ออื่นๆน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลเพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์ข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ